ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรนะครับ หนองแกเด้อครับเด้อครับผมตลาดนี้ก็อยู่ ตำบลเหนือเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นก็จะเปิดทำการทุกวันเสาร์นะครับเนาะมื้อนี้นะครับเสาร์วันเสาร์ที่ 20 นะครับเมษายน 2567 เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะก็มีงัวให้เบิ่งหลากหลายนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นโซนงัวงามสายเนื้อสายขุนนะครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาในตลาดได้คือเก่านะครับแต่ขันบ่มีเวลานะครับเนาะอีกช่องทางหนึงกะตลาดนัดวัวออนไลน์กับพาพี่พาน้องมาเลือกเอาเด้อครับเด้อครับผมงัวพอมีให้เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องเดินชมและสำรวจอัปเดตราคาในสัปดาห์นี้ไปน้ำกันครับผมไปเริ่มตัวแรกกันเลยครับผม ครับพี่น้องมาเบิ้งตัวแรกกันเนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อครับผมจะพาเบิ้งตัวแรกนะครับอันนี้เป็นงัวเล่เนาะครับเนาะ
ครับเลย
ตัวนี้สายเล่เด้อครับเด้อพี่น้องสายเนื้อสายคุณอายุหลายปานใดแล้วครับตัวนี้
9 เดือนครับ
อายุ9 เดือนเด้อพี่น้องครับผมแม่สาวเล่สวยๆเนาะครับเนาะครับผมนี่ครับส่วนสูงประมาณร้อยไทยครับส่วนสูง
ประมาณ120เนี่ย
120 บวกๆได้อยู่ดอกเนาะครับเนาะสำหรับแม่สาวเล่ตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเนี่ยครับ ผู้ใดกำลังมองหานะครับเนาะสายเนื้อสายขุนตัวใหญ่ๆหนังหนาๆจังซี่ครับพี่น้องครับผม ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
14,000ครับ
14,000 บาทเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ราคา 14,000 บาทครับผมกะต่อรองกันเอาเนาะครับเนาะเนื้อหนังดีๆเด้อครับเด้อครับผมพอได้มาคมนั่นกับแมนเนาะครับเนาะคมนี่ว่าหลายปานใดครับ มาเบิ้งอีกคมหนึ่งครับพี่น้อง
23,000
อันนี้ 23,000เนาะครับเนาะเป็นแม่ลูกผูครับ แม่ลูกผูเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับตัวลูกเพิ่นลูกเป็นลูกของพ่อไหนพ่อ
พ่อพื้นบ้านเนี่ยครับ
บ้านๆเนาะครับแต่ว่าทรงโตลูกดีดีพี่น้องครับผมเนื้อหนังเต็มๆเบื้องโตลูกเพิ่นครับนี่ครับแขนอันตันเลยพี่น้องเอ้ยครับผมเนาะครับนี่เด้อครับเด้อแม่ลูกผูคมนี่เพิ่นเปิดว่าไว้นะครับ 23,000 บาทพี่น้อง
ต่อได้
ราคาต่อรองได้ลูกจักเดือนละครับ
ลูก2 เดือน
ลูก2 เดือนครับผมนี่เด้อครับเด้อลูกได้2 เดือนพี่น้องแม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับ นี่ครับตัวดีๆใหญ่ๆจังสี่ล่ะพี่น้องยืนคู่กันอยู่นี่ครับผม 23,000 บาทราคาต่อรองกันได้เด้อครับเด้อครับผมได้มา2นี่เนาะครับเนาะคมหนึ่งกับแม่หนึ่งนี่เนาะครับผมฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
087
087
2188
2188
951
951ครับผมพ่อยังจากทางใดครับ
พ่อเขียวจังหัน
พ่อเขียวจังหารเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะเนี่ยครับนี่ครับตัวสวยๆงามๆครับผมส่งหมานนะครับเนาะครับผมนี่เด้อครับผมพี่น้องกะเนี่ยครับเบิ้งบรรยากาศในตลาดครับผมให้เบิ้งคูแรกก้อนแล้วกันเนาะครับเนาะ ครับผมโอ้นอนลงแล้วเนาะทางนี้สวัสดีครับอันนี้ของพ่อปะครับ ของผู้ใดครับนี่ ตัวนี้ เท่าไหร่วะครับ20,000ว่าไว้20,000เนาะครับเนาะยืนดูลูกอ๋อยืนขึ้นมึงดูโชว์โตมึงดู นี่เนาะครับ นี่ครับเนาะเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นไล่ลูกให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ นี่ครับราคา20,000 บาทนะครับ นี่เด้อครับเด้อ บดเทาๆบดจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมอายุจักเดือนพ่อ อายุ9 เดือนมันมาครับ ครับผม
9 เดือนจ้ะ
อายุ9 เดือนเด้อครับเด้อสำหรับงัวผู้ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับลูกบ่
ลูกของไผผู้แม่กับบ่ฮู้แม่ซื้อมาคือกัน
อ๋อครับมาบ่เป็นหยังครับผมพอบ่ชัดเจนแต่ว่าตัวเนื้อหนังเพิ่นดีครับพี่น้องเบิ่งส่วนท้ายเด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ดำดำบดบดครับผมเทาบดเด้อครับเด้อพี่น้องสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
อัน19,000จ้ะ
19,000 บาทเนาะครับเนาะสำหรับตัวนี้แม่ได้มาจากโตมานี่
วันนี้แม่ได้มา3ตัวขายไปแล้ว2
อ๋อขายเรา2เหลือตัวนี้ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวจ้ะ
ครับผมฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
096
096
4494
4494
732
732ครับผมแม่ยังจากทางไหนครับ
แม่พัด101จ้ะ
แม่พัดจากรอยเอ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องนี่เนาะครับเนาะครับผมเพิ่นเหลือตัวหนึ่งไว้ให้งามๆครับผมนี่
ติดต่อเบอร์มาเลยเนี่ย
ครับผมกะต่อรองกันได้คือเก่าเนาะแม่เนาะครับผมนี่เด้อผู้ใดสิเป็นเจ้าของกำลังถ่าเจ้าของอยู่ครับนี่ผู้ใดอยากจะได้โตจังซี่ครับผมพี่น้องกะติดต่อกับแม่เพิ่นได้ครับผมส่งมาเด้อครับแม่เด้อ
จ้า
ครับผมครับเดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับอันนี้ของพ่อป่ะครับ อ๋อครับผม สวัสดีครับอันนี้ของพ่อป่ะครับ ครับผมตัวจังซี่เปิดไว้หลายไปไหนพ่อ
ฮะ
ตัวนี้เปิดไว้หลายไปไหนครับ
ไอ้11
11,000เนาะครับเนาะ ราคา11,000 บาทพี่น้องงัวอายุหลายไปไหนแล้วพ่อ
ว่าได้ปีกว่าๆนี่
ปีกว่าๆเด้อครับเด้อพี่น้องนี่ครับตัวจังซี่เนาะครับเนาะราคา11,000 บาทครับผมแข้งขาบดๆจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาสายผูนะครับเนาะผู้สายเนื้อสายขุนอยู่นี่เด้อครับเด้อนะครับพ่อได้มาจากโตมานี่
มาตัวเดียว
มาตัวเดียวเนาะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อนะครับ นี่ครับผม เบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับเพื่อมีคนสนใจอยากได้
089 8 8177
089 8177
033
033นี่เนาะครับเนาะพ่อหยังจากทางไหนครับ
ฮะ
พ่อมาจากทางไหน
มาจากจตุ
จากจตุร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะครับผมส่งหมันครับพ่อ ครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆครับผม
นี่เด้แล้ว
ฟังทางนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ
8,000
กำลังต่ออันนี้ของไผ่นะครับ
นี่ของพ่อแล้ว
ไอ้โทษนะพ่อ อันนี้คู่นี้ของพ่อบ่ตัว บ่แม่นจักอันบ่ บ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวพาเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผมอยากมาเบิ้งฟังทางนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมกับพาพี่พาน้องมาเบิ้งอีกนะครับเนาะเป็นสายผูเด้อครับเด้อตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับงัวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ3 ปีครับ
อายุ3 ปีเด้อครับเด้อผู้ใดกำลังมองหานะครับเนาะอยากจะได้พอพันธุ์ไปคุ้มมูคุ้มฝูงคุ้มรักก็ได้เด้อพี่น้องตัวจังซี่นะครับเนาะนี่ครับเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแข้งขาบดๆจังซี่แหละครับ นี่ครับส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่แน่ใจเลยครับ
ประมาณ150ได้อยู่ดอกพี่น้องบวกลบเนาะครับเด้อสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะนี่นะครับอายุ3 ปีนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่นะครับเนาะเปิดราคาอะไรไปไหนครับ
31,000ครับ
31,000 บาทครับผมพี่น้องตัวนี้นะครับเด้อครับผมเนาะนี่ครับผมอยากมาเบิ้งทางนี้มาเบิ้งงัวเล่นะครับเนาะตัวเล่นี่ก็แมนเนาะครับเนาะ ครับผม
ตัวเลข20,000ครับ
ตัวเร่ ราคา 20,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้เนาะครับเนาะราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะครับเนาะนี่ครับอายุหลายปานใดแล้วครับ
ปีต้นๆนะครับ
ปีกว่าๆเด้อครับเด้อเล่ตัวนี้เนาะครับเนาะอายุปีกว่าๆส่วนสูงประมาณ130บวกๆนะครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้เด้อผู้ใดกำลังมองหาสายเนื้อสายขุนอยู่ล่ะพี่น้องนี่ครับอยากจะได้แบบนี้เนาะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ 26,000
ราคา 26,000 บาทครับผมพี่น้องนี่ครับงัวผูเด้อครับเด้อครับผมตัวจังสี่ผู้ใดอยากจะได้พี่น้องนี่นะครับเนาะบังเสานิดนึงครับผมเดี๋ยวผมพายาขยับเข้าไว้ให้เบิ้งนี่เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับผมแข้งขาดีๆครับผม26,000 บาทเนาะไอ้เนาะ
ครับ26,000 บาท
26,000 บาทแข้งขาบดๆขอขาดีๆครับผมส่วนสูงประมาณ138ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่140พุ่นละนี่ครับผู้ใดอยากจะได้โตจังสี่ครับผมฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
0859249143 ครับ 9143
0859249143นะครับเนาะห้อยใดจากทางไหนครับ
ห้อยโก้ครับ
ห้อยโก้นะครับเนาะจากทวัดบุรีนะครับเด้อครับผม นี่ครับเนาะโซ่มัน
หลายครับ
ครับผมครับสวัสดีครับนี่นะครับเด้อพี่น้องครับผมเพิ่นมีให้เบิ่งงามๆนะครับเนาะนี่ครับตัวผู้ใดอยากจะจังซี่ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่นได้อีกเทื่อนึงนะครับเด้อครับผมเนาะนี่ครับ มาเบิ่งทางนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดครับผมเจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับคุณพี่ได้มาบ่มื้อนี้ หมดแล้วบ่ครับอ๋อขายหมดอันแต่ว่ากับของไอ้มันนี่อยู่นี่ แม่นหมดทุกตัวแต่ว่าขายไปแม่แล้วเรียบร้อย ฟังราคาแต่ละตัวได้บ่ครับ
เหลือตัวเดียวครับเพราะเอาเขาขึ้นรถไปแล้ว
อ๋อเหลือตัวเดียวครับผมตัวนี้ราคาอะไรเนี่ยครับ
เพิ่นไป18,000ครับ
18,000ตัวนี้18,000ครับผมแต่อันอื่นคือเอาไปหมดแล้ว
ไปเบิดทุกตัวแล้วครับ
อ๋อครับผมนี่เนาะครับเนาะขายไว้เนาะครับเนาะ <laughs> มือนี่มาว่าท่าน <laughs> ครับผมส่งหมานส่งหมานไอ้ส่งหมานครับผม ครับผมพี่น้องกะเดี๋ยวให้มาเบิ้งอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะพอดียืนยางมาพ่อตัวงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูก CY นะครับแต่ว่ากะใบหลอดนะครับบ่ได้มาเด้อครับเด้อพี่น้องตัวดีๆนะครับเนาะสีแดงๆเข้มๆตันๆทั้งที่แหละพี่น้องครับผมแข้งขาใหญ่ๆนะครับเนาะนี่ครับขอขาเด้อครับเด้อหูบดๆครับผม นี่เด้อครับแผ่นหลังหนาๆเต็มๆครับผมพี่น้องครับส่วนสูงประมาณ140บวกๆครับผมสำหรับตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ อันนี้เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
32,000ครับ
32,000 บาทครับผมพี่น้องเนาะนี่ครับผมให้เบิ้ง นี่เด้อครับเด้อให้เบิ้งตัวเพิ่นเนาะครับเนาะตัวเต็มๆครับผมพี่น้องราคา 32,000 บาทครับผมนี่ขอแข้งขาเด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
ครับผมเบอร์ 084
084
675
675
4025
4025เนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อครับผมผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่อายุประมาณจักเดือนครับ
ประมาณปีกว่าท่านหอด2 ปีแล้วครับ
อ๋อประมาณปีกว่าๆเด้อครับเด้อพี่น้องนี่เนาะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้จังซี่เนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ล่ะพี่น้องนี่เนาะครับตัวสวยๆครับผมเนาะส่งหมาเด้อครับเด้อครับผม ครับผมเดี๋ยวขยับมาเบิ่งฟังทางพี่เนาะครับเนาะครับผม ครับผม สวัสดีครับ ครับผมขายไปเนาะครับนี่ ขายแล้วขายหลายไปไหนครับตรงสิ อ๋อครับผม 15,000อันนั้นแมนบ่ครับของเขาบ่ ขายแล้วคือกันขายไปเหมือนเราพี่น้องกันนี่ครับงัวเพิ่นขายออกไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีให้สวยๆยืนอยู่นี่ล่ะพี่น้องครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆครับผมเนาะ นี่เด้อครับเด้อครับผม อยากมาเบิ่งฟังทางนี่ครับผมมาเบิ่งสายเนื้อเนี่ยจังหน่อยครับผมสวัสดีครับขายไปครับนี่ เป็นโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกครับผมโคมนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
26ครับผม
26,000 บาทเนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อครับผมผมให้เบิ้งนะครับเนาะโคมแม่ลูกแม่ลูกแม่เด้อครับเด้อราคา 26,000 บาทครับผมส่วนสูงแม่กับประมาณ145บวกๆได้อยู่เนาะครับเนาะครับผมตัวลูกนะครับเนาะกับประมาณเกือบเม็ดนะครับพี่น้องลูกจักเดือนครับ ลูกประมาณ3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเนาะครับผมลูก ออกเทาๆบดๆนะครับพี่น้องครับผมแม่กับบดเนาะครับเนาะออกนวลๆเด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้โคมยังสี่ครับผมพี่น้องนี่ครับเนาะได้มาจากตัวไอ้มื้อนี้
เดี๋ยวมาสองตัวนั่นตัวหนึ่งครับ
ตัวใดครับ
นะครับ
นี่อยู่น้ำกันนี่บ่ครับ
ครับผม
มาเบิ่งอีกตัวหนึงครับผมเจ้าเดียวกันเดี๋ยวขอเบอร์เทียเดียวเนาะครับเนาะครับผมตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับผม
แม่สาวอายุหลายปานใดครับ
อายุประมาณ17-18 เดือน
ประมาณ 17-18 เดือนพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวเด้อแม่นี่ครับผมนี่เนาะครับเนาะส่วนสูงประมาณ140บวกลบคือกันล่ะพี่น้องสำหรับตัวนี้ครับผมเนาะนี่เด้อครับเด้อ จะขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยแม่นี่เครื่องอมครับผมพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวจังสี่เนาะครับเนาะครับผมเอาไปแต่งไปเติมตัวเอานะครับเนาะขุนขึ้นอีกจักน้อยเป็นตัวไม่เราพี่น้องราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไป13,000ครับผม
13,000 3,000 บาทครับผมพี่น้องสำหรับแม่นี่เด้อครับเด้อนี่เนาะครับเนาะครับผมครับผมฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะไอ้
098ครับ
098
651
651
3949ครับ
3949นะครับเนาะงัวมาจากทางไหนครับ
ว่าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
จากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เด้อครับเด้อครับผมส่งหมานครับผมนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง โซนทางนี้เนาะครับเนาะบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนี่ยครับผม นี่นะครับสวัสดีครับอันนี้มาของเขาปะครับ
ตัวนี้บ่
แมนครับ
แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้เป็นสายผูเนาะครับเนาะ สายเนื้อสายขุนเด้อพี่น้องเด้อครับผมหรือผู้ใดอยากจะได้คุ้มมูคุ้มฝูงเนาะครับเนาะงัวอายุหลายปานใดล่ะครับ
2 ปีครับ2 ปี
งัวอายุ2 ปีเด้อครับเด้อดำๆบดๆจังซี่ล่ะพี่น้องครับผมแข้งขาเนาะครับเนื้อตัวใหญ่ๆครับผม นี่เด้อครับเด้อราคาเขาเปิดไว้หลายปานใดครับ
35,000ครับ
ราคา 35,000 บาทครับผม
ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้ตีเป็นราคาเนื้อเลยบ่ครับ
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ครับผม 35,000 บาทนะครับเนาะราคาต่อรองได้ครับผมพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับเนาะส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัด
ประมาณ
140ขึ้นอยู่ดอก
เกือบแตะ150ได้อยู่ดอกเนาะครับผม140บวกๆประมาณ147บวกได้อยู่ดอกพี่น้องสำหรับตัวนี้เด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะตัวใหญ่ๆจังซี่ล่ะครับผมตัวผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อได้มาจากโตครับ
ได้มาสามตัว
ครับตัวใดแน่ครับ คูเล่นี่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งคูอีกคู่นึงครับผมแม่ลูกนะครับเนาะเล่แม่ลูกครับผมลูกจักเดือนครับ
ลูกได้2 เดือนกว่า
ลูกได้2 เดือนกว่าสิเข้า3 เดือนเนาะครับเนาะแม่ท้องว่างเนาะครับ
ผสมมาแล้วครับผ่านรอบหนึ่ง
อ๋อแม่ผสมมาให้แล้วพร้อมนะครับผ่านรอบหนึ่งพี่น้องคู่นี้ ผสมกับงัวกัดเด้อครับเด้อพี่น้องผสมแองกัดให้เนาะครับเนาะ แม่ลูกแม่ครับผมพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะผมอยากมาให้เบิ่งฟังทางนี้นะครับตัวลูกเพิ่นก็ตัวดีเด้อพี่น้องเด้อตัวงามแขนอันตันเลยล่ะพี่น้องครับผมสำหรับโคมนี่เด้อครับเด้อครับผมแม่ผสมไว้ให้แล้วผสมกับแองกัสเนาะครับเนาะผสมกับงัวกัดไว้ให้นะครับเอกสารครบใบหลอดครบครับผมส่วนสูงแม่ประมาณ100เกือบ140บวกลบแล้วพี่น้องนี่เนาะครับผมผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่ครับผมเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
ไป25,000ครับ
25,000 บาทพี่น้องซื้อ2ได้3เด้อครับเด้อครับผมเนาะสำหรับโคมนี่ครับผมตัวใดอีกครับ
เหมือนละครับสามตัว
มา3ตัวนะครับโคมหนึ่งกับตัวผู้สวยๆเด้อครับเด้อพี่น้องนี่นะครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
061
061
029
029
2009
2009เนาะครับเนาะครับผมจะมาจากทางไหนครับ
อำเภอหนองพอกครับ
มาจากหนองพอกร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะครับส่งหมานครับผมครับผมสวัสดีครับฟังทางนี้ขายไปนอครับ
ยังครับ
ครับผมเหลือตัวใดแน่ครับแมนเหมือนบ่นี่
เหลือนี่แหละ
ครับผมจึงซี่ว่าหลายไปไหนครับนี่
ห้องตัวละ12ครับ
ตัวละ 12,000 บาทเด้อครับเด้อทุกตัวเล่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่เด้อครับส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับแต่ละตัว120บวกๆได้เยอะเนาะ นี่เด้อครับนะเดี๋ยวผมพาให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับแต่ละตัวครับผมถือเดียดจังน้อยครับเนาะนี่เด้อครับเด้อครับผม ครับ นี่ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้จังซี่นะครับผูน้อยๆครับผม นี่ครับงามๆครับผมมองหาสายเนื้อสายขุนนะครับเนาะงัวผูงามๆครับผู้ใดอยากจะได้จังซี่พี่น้องครับผมตัวละ 12,000 บาทเด้อครับราคาต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ ครับผมราคาต่อรองได้เด้อครับเด้องามๆนี่ครับยืนอยู่นี่ครับผมแต่ละตัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่ว่างปีนึงนะครับ
วังปีหนึ่งนี่เนาะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
062ครับ
062
124
124
6058ครับ
6058เนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อไอมาจากทางไหนครับ
ออฟครับ
พี่ออฟจากไสครับ
อยู่จังหารครับ
จากจังหารเนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผมติดต่อกับพี่ออฟเพิ่นได้นะครับเด้อครับผมจังหารเนาะครับเพิ่นมีสายเนื้อสายผูให้เบิ้งงามๆสวยๆนะครับเนาะอยากจะจังซี่พี่น้องก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่นได้ครับผมส่งหมานนะครับเด้อครับผมเนาะนี่นะครับเด้อครับผมคนรอๆครับผมงัวกับงาม ผมพาเดินดูไปเรื่อยๆครับผมฝั่งนี้ <laughs> ครับผมเนาะ ขยับมาฝั่งนี้นะครับเด้อบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะครับเนาะ นี่ครับ หยับมาเบิ่งฟังโซนทางพี่น้องกะ นี่เด้อครับเด้อกะมีหลากหลายนะครับเนาะกะเดี๋ยว ครับผมมาหาพ่ออเนกนิดนึงหวัดดีครับพ่ออเนกหวัดดีครับ
เบาหลุดเบาหลุด
ครับผมทางไหนครับผม
โอ้ยเอาไทยมันไทยนี่คนหลุด
อันไหนครับ
นี่
นี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวพ่ออเนกครับผม
ของพ่อนี่
เนาะ ครับผม
แม่ลูกลูกแม่
นี่เนาะ
แม่นุ่มลูกแรก
นี่เด้อครับเด้อครับผม
แม่เนี่ยครับ
ครับผมเดี๋ยวเบิ้ง
หนาเกินเตือนเบ้า
นี่ครับผมก็เดี๋ยวให้พ่ออเนกโซโล่เลยครับมื้อนี้ครับผมรายละเอียดเนาะครับเนาะ
แม่ จ้าจ้าจ้า
นี่เด้อครับเด้อครับผมอันนี้เป็นจังไดครับครูนี่คมนี่
นี่ ขาประกันขาทุกขาถอนหลุดหลอดดอกด่างประกันเบิดคุณแนวลูกแม่
ประกัน ทุกอย่างแม่
แมน25,000ไหมเป้าหลุด
ครับผมราคา 25,000 บาท
แมน
นี่ครับพี่น้องโคมนี่
25,000
25,000 บาทพี่น้องเป็นแม่ลูก
แมนลูกแม่แม่นุ่มลูกแรก
ลูกแรกพร้อมเนาะครับเนาะ
แมน
นี่นะครับลูกจักเดือนครับนี่
ลูกได้2 เดือนครับ
ลูกได้อายุได้2 เดือนเด้อพี่น้องครับผม
แมน แมนครับนี่แม่นุ่มครับแม่พ่วงแม่อ่างนี่ครับลูกแม่
แม่ดีๆจังซี่แหละครับ ส่วน ครับผม นี่เด้อครับเด้อแม่ลูกแม่แดงๆดีๆ
นี่ครับลูกครับ 25,000ครับ
ราคา 25,000 บาทบดๆจังซี่แหละพี่น้อง
บ่แมน 30,000 40,000นี่อย่างวันเถอะ สองหัวใจ
<laughs> ครับผมนี่ครับผู้ใดอยากได้จังซี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปขอเบอร์กันทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับมาถ้าขอเบอร์ทีเดียวครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับเนาะ
ครับมาพี่ว่าสาวไปนี่
ครับผม นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดินดูไปด้วยกันครับผม ครับ ครับผมเริ่มที่ตัวไหนก่อนครับ
ตัวละ 15,500 3 ตัว เปล่า
15,003 ตัวครับผม
1 2 3
หนึ่งนี่เด้อครับเด้อ15,000เด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะอันนี้ก็15,000เนาะครับเนาะ
ครับครับเนี่ยครับ ครับนั่นก็15,000
นี่ครับผมเรากัดตัวนี้นะครับ
ครับ
15,000เด้อครับเด้อพี่น้องครับผม3ตัวสวยๆนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้อีโบดนี่13,000ครับนี่
อันนี้ 13,000บาทครับผม
ครับปลายหูดำปลายขาดำ
นี่ครับดำดำบดบดครับผม
ตัวงามหนังใหญ่เปียกใหญ่
ครับแข้งขาดำ
ครับ 13,000ครับ
ราคา 13,000 บาทพี่น้อง
แมน
ดำนะครับเนาะเครื่องครบนะครับครบเครื่องนะครับเด้อ
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเนาะไทยกับดำนะครับเด้อพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับแม่สาวสวยๆนะครับเนาะส่วนสูงกับประมาณ120บวกๆทุกตัวแหละครับพี่น้องครับผมเนาะประมาณ125บวกหมดอ่ะครับผมเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับผมแมน ครับ 125 130 ปุ่นแล้วครับแต่ 130 ปีเศษ
อา ยุประมาณเท่าไหร่ครับ ปีเศษๆกันหมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมยืนอยู่นี่เนาะ
ครับครับครับ ครับนี่ครับปีเนี่ย
ครับผม นี่ครับ
ครับ
กลุ่มนี้นะครับ
10,500มี3ตัว13,000ตัวหนึ่ง
13,000ตัวนี้นะครับเนาะ3 ตัวนี้
ครับผม
15,000ครับผมพี่น้องตัวนี้แหละครับเป็นของเขาบ่
ครับ อันนี้เพิ่นขายเหรอครับผมขายเพิ่นคงว่าผมแหละขายเพิ่น12,000
อ๋อขาย อ๋อตัวนี้ขายไปแล้วพ่อนี่เพิ่นขายไปแล้ว12,000พี่น้องตัวจังสิ
ครับครับ ก็เลยเหลือ3 ตัวนี่ 10,500ครับมีตัวงามครับ
ครับ จะเหลือ 3ตัวครับผมเนาะนี่เด้อครับเด้ออยากจะยกทั้งหมดกะพี่น้องก็ร้องต่อติดต่อสอบถามต่อร้องกันเอาเนาะครับเนาะก็พ่อเพิ่น
ครับมีโบส13,000 ครับ ครับผมเอาแม่ลูกก็เอาชุดนี้ก็ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมเนาะฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับ
ครับ 086
086
8555
8555
328
328นะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผม
ครับครับครับเขา
โชคหมานนะครับเด้อครับผม
มาเบิ่งครับผมครับผมครับผม
นี่ครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับครับครับ
ครับผม
เอามาเว้ารถไทยคนเบิ่งหลายอยู่หรอก
นี่ ครับผมเนาะนี่ครับผมเบิ่งไปน้ำกันครับผมพี่น้องรายละเอียดงัวนะครับเนาะยืนอยู่นี่กับบ่รู้ว่าของไผ่ดิครับอันนี้ของพ่อป่ะครับ
แม่น
ครับผมอันนี้พ่อเป็นแม่สาวเนาะครับเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวครับผมท้องว่างบ่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างอายุจักเดือนครับ
อายุได้18 เดือนครับ
อายุ18เดือนเด้อพี่น้องก็เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับเนาะสำหรับแม่นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับเนาะผมให้พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผมสวยๆงามๆน้ำกันนี่แหละครับ ครับผมอายุ18เดือนเป็นแม่สาวพร้อมผสมเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับลูกบ่
บ่รู้ครับ
พอบ่ชัดเจนเนาะครับเนาะแต่กะงามเด้อครับเด้อพี่น้องนี่ครับเนาะแม่ใหญ่ๆครับผมนี่ครับราคาเปิดไว้อีกย้ำอีกทีนึงครับ
37ครับ
37,000 บาทครับผมพี่น้องสำหรับแม่สาวแม่นี่เด้อครับเด้อครับผมแดงๆดีๆแข้งขาใหญ่ๆจังซี่แหละพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับเด้อ
แข้งขาครับ
นี่ครับผมทุกอย่างเลยนะครับเด้อสวยๆนะครับเนาะตัวใดแน่ครับพ่อ
นี่แม่สาวสองแม่นี่
แม่สาวสองแม่แม่แดงนี่เนาะครับเนาะตัวนั้นบ่แม่นเนาะ ตัวนี้ครับผมเพิ่นเป็นลูกพ่อใดลูกบ่พ่อ นี่พอว่าชัดเจนพี่น้องแต่ว่ากะตัวแดงดีเข้มเด้อครับเด้อครับผมผู้ใดมองหานะครับเป็นแม่สาวแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพ่อเพิ่นมีให้3ตัวชุดนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะ นี่นะครับตัวจังซี่ครับผมนี่ครับนำไต้ดีๆนะครับเนาะหูโบดๆนี่แหละครับผมเครื่องดำๆพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อตัวนี้เปิดไว้หลายปานไหนครับ
แม่ละ16ครับ
แม่นี่ 16,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะตัวนั้นก็ 16,000 เนาะครับเนาะ นี่ครับผมกะอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ้งครับผมนี่ครับ นี่เนาะครับเนาะครับผมมีอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อของเพิ่นนะครับเนาะแม่นี่นะครับกะ 16,000 บาทเท่ากันครับพี่น้องนี่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้จังซี่นะครับตัวดีๆหนังหนาๆสีดีๆเข้มๆนะครับ กกหางใหญ่ๆครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อครับตัวจังซี่นะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณ130บวกๆทุกตัวเด้อครับเด้อฟังนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับผม เดี๋ยวบัดนี้จะพาไปขอเบอร์ติดต่อน้ำเพิ่น ตัวนี้ไม่รู้ว่าของผู้ใด อ๋อครับผมฝากเบอร์ติดต่อนะครับพ่อ
091ครับ
091
839
839
7846
7846เนาะครับเนาะพ่อหยังจากทางไหนครับ
พ่อยงกาฬสินธุ์ครับ
พ่อยงจากกาฬสินธุ์เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะนี่ครับ
ครับ ติดต่อมาได้ครับ
ผู้ใดอยากจะได้เนาะครับเนาะก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดต่อรองกันกับพ่อเพิ่นได้อีกเทื่อนึงครับผมครับผมส่งหมานครับพ่อครับผมครับสวัสดีครับ นี่เด้อครับเด้อครับผมหยับมาเบิ่งฟังทางพี่ครับผมพี่น้อง บ่รู้ว่าอันนี้ของเพิ่นคุยกันอยู่เนาะครับเนาะ อ๋อครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันก่อนแล้วกันพี่น้องกับบ่ว่าหยังนะครับเพิ่นเปิดเวลาไปไหนรูปบ่ครับตัวนี้ ตัวอะไรครับ ตัว
เปิดไว้4,500ครับผม
14,500
แมนครับผม
ครับผม14,500พี่น้องกะ
ต่อรองได้ครับผม
ราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อออก นวลๆเทาๆบดๆเนาะครับเนาะนี่เด้อพี่น้อง
ครับผมแมนครับ สายขุนสายเนื้อครับผม
ผู้ใดกำลังมองหานะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อเป็น
แม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับผม
สายผูเนาะครับเนาะสายเนื้อสายขุนครับผมพี่น้องส่วนสูงประมาณ135บวกๆได้เยอะดอกเนาะสำหรับตัวนี้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้จังซี่นะครับเนาะ14,500 บาทครับผม
ครับผมกับมีแม่ลูกครับผม
แล้วก็เบิ้งอีกโคมหนึงครับผมอันนี้โคมแม่ลูก
พิเศษเลยครับผม
พิเศษครับผม
15,500เอา
15,500เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกผูคือกันเนาะ
แม่ลูกผูครับผม
ครับผมแม่ลูกผูเด้อครับเด้อครับผมครับผมอันนี้ก็15,500เนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็อยากขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยพี่น้อง
ครับขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับผมไปเติมเอาครับผมได้2
นี่เด้อ <laughs> เนาะ
ตัว
แมนครับผมกะไปเติมเอาไหมเนาะครับเนาะแต่งเติมตัวจักหน่อยเด้อครับเด้อขุนขึ้นดีๆกับเป็นโตไหมแล้วล่ะพี่น้อง
ครับแมนครับผมกำไรแน่นอนครับโคมนี่ครับ
นี่นะครับ ครับผม
ได้2 ตัว
15,500ครับผมพี่น้องครับผมฝากเบอร์ติดต่อนะครับไอ้
061 ครับ
061
634
634
9830
9830เนาะครับเนาะมาจากทางไหนครับ
อยู่สารคามครับผม
จากสารคามเนาะครับเนาะครับผมเด้อนี่
แมนครับ ต่อรองได้สู้ตัวครับ
ต่อรอง
บอกกันถือกันกระส่งให้กันได้ครับผม
ครับผมเว้าถึกใจกันดีต่อหน่อยก็ได้หลาย
แมนครับ ครับแมนครับผมต่อรองได้ส่งได้ครับผม
ครับผมส่งหมานครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับผม
เนาะ เดี๋ยวผมพาหยับมาเบิ่งทางนี่แล้วพี่น้องเห็นตัวหนึ่งแดงๆยืนอยู่นี่บ่รู้ว่าของไผ่เด้ครับเนี่ยของเขาปะครับ อ๋อบ่เป็นอย่างครับเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินขยับไปฝั่งนี้เนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้แม่ลูกบ่ครับ เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกผูเนาะครับเนาะ นี่นะครับนี่เด้อครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะแม่ลูกผูลูกเพิ่นอายุจักเดือนครับ
ประมาณ6
ลูกอายุ 6 เดือนเด้อพี่น้อง
แม่ผสมพันธุ์รอบ
แม่ผสมพ่อใดครับ
ก้อนบัวค่ะ
ผสมแม่โค้มโตเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะซื้อ2ได้3ครับผมแม่ผ่านรอบให้แล้วครับผมคู่นี้นะครับโค้มนี่มุมอาจจะบ่ได้ปานใดผมให้เบิ่งตัวแม่ก่อนเนาะครับเนาะตัวแม่ก็ประมาณ140เด้อครับเด้อบวกลบพี่น้องครับผมลูกก็ประมาณ120บวกบวกเนาะครับเนาะนี่นะครับเป็นแม่ลูกผู้ราคาเปิดหลายปานใดก็ครับ
21,000
21,000นี่ครับเนาะ ราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อพี่น้องผมหามุมให้เนาะครับเนาะนี่ครับ21,000 บาทนะครับนี่ครับผมโคมนี่สวยๆครับผมได้ไม้จากโตครับ
ได้มาสามไป
เหลือแค่นี้เนาะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
082
082
292
2 292
9320
9360
9320
9320นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผมนี่เด้อครับเด้อครับผมครบนี่สวยๆนะครับเนาะมันเสียงบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้องกะเบอร์โทรกะนี่นะครับตามเบอร์เนาะครับเนาะเมื่อกี้นะครับเนาะครับผมคมนี่สวยๆครับผมราคา 21,000 บาทครับผม ต่อรองกันได้ครับผมส่งหมานเด้อครับเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะ ครับผม หมานบ่ครับไอ้หมานบ่ <laughs> นี่เนาะครับเนาะ แม่นี่ผมทายไปนอนเมื่อกี้ อันนี้ของผู้ใดครับของเฮาบ่ เพิ่นขายแล้วบ่ครับ ของแม่เพิ่นนะบ่ เพิ่นกำลังคุยรายละเอียดกันอยู่เนาะบ่เป็นหยังครับผมนี่เด้อครับเด้อพี่น้องกะผมบรรยากาศในตลาดเนาะครับเนาะกะมีงัวให้ชมหลากหลายเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทั้งโซนงัวงามแล้วก็ งัวงามเนาะครับเนาะแล้วก็งัวสายเนื้อสายขุนครับผมพี่น้องโซนทางพุ่นกับข้างในก็มีหลายอยู่เด้อครับเด้อครับผม นี่ครับเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะได้ แบบใดนะครับก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้ในตลาดเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับบ่าวหลุดก็จะพาพี่พาน้องหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผมผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เนาะครับเนาะครับผมเพื่อชม คลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ